สวัสดีครับท่านที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเราก็มีหน่วยหนังมา รีวิวหรือมาแนะนำกันคร่าวๆสักหนึ่งหน่วยนะครับ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณภาพประกอบแล้วก็คลิป จากเจ้าของหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยนี้ด้วยนะครับ ที่ทางผมได้นำมาจากทาง Facebook นะครับ นำมาจะทำเป็นเรื่องราวแล้วก็แนะนำหน่วยหนังกลางแปลงกันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นหน่วยอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ หน่วยนี้ก็คือวรพล ภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนัง เพิ่งเปิดตัว ใหม่ๆนะครับยังไม่นานนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อก็ไป โทรที่เบอร์นี้นะครับบนจอนี้นะครับ โทรไปติดต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้บนงานพิธีการต่างๆ ทางศาสนานะครับ ก็มีหนังใหม่ๆเก่าๆนะครับไว้คอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับซึ่งใช้ด้วยระบบดิจิตอล ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ซึ่งหน่วยหนังกลางแปลงในเขตชัยภูมินั้นก็มีหน่วยเด่นๆแจ่มๆอยู่หลายหน่วยนะครับ ที่แฟนๆ เอฟ ซี หนังกลางแปลง ก็คงประทับใจไม่น้อยนะครับ แล้วก็หน่วยวรพล ภาพยนตร์นี้ก็เป็นหน่วยอีกหนึ่งหน่วย น้องใหม่ล่าสุดนะครับที่ทางช่องเราได้นำมาลงไว้ที่นี่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นก็จะเป็นหน่วยเก่าๆนะครับก็นำมาลง เกือบจะทุกหน่วยแล้วนะครับในเขตจังหวัดชัยภูมินะครับซึ่งช่องเราก็ได้ข้อมูลแล้วก็ภาพประกอบต่างๆนะครับทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ นำมารวบรวมจัดทำเป็นคลิปในวันนี้นะครับ สำหรับวรพล ภาพยนตร์นั้นก็เท่าที่ได้ฟังเสียงแล้วก็ระบบแสงสีนะครับก็จะได้ว่าเป็นหน่วยหนังที่ตั้งจอได้สวยงามนะครับแล้วก็เสียงเพลงก็ ดีไม่น้อยนะครับก็มีคลิปสั้นๆเปิดตัวไปแล้วนะครับ สำหรับการตั้งจอนั้นทางวรพล ภาพยนตร์ก็กางได้ตึงสวยงามนะครับ ซึ่งเป็นสไตล์หนังในเขตชัยภูมินะครับแต่ละหน่วย กางจอสวยเนียบมากเลยนะครับ ซึ่งหน่วยพี่ใหญ่นะครับอย่างยิ้มยิ้มนะครับก็เป็นหน่วยที่ จอสวย อีกจอนะครับในเขตชัยภูมินะครับ ซึ่งมาปีนี้นะครับ อยากจะติดต่อหนังสักจอนะครับก็แนะนำกันเลยนะครับวรพล ภาพยนตร์น้องใหม่ล่าสุดแห่งอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับคลิปเรื่องราวในวันนี้ก็คงมีไม่มากนะครับถ้าแฟนๆที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับก็คงจะกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับทางช่องจะมีเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับเก่าๆใหม่ๆนะครับหรือเป็นการรีวิวหน่วยหนังหน่วยใหม่ๆที่เกิดขึ้นหรือหน่วยเก่าๆนะครับอัปเดต ความเคลื่อนไหวของหน่วยต่างๆนะครับ ไว้ที่ช่องนี้ให้เยอะที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้ก็ รวบรวมแล้วก็ประมาณสี่ร้อยหน่วยขึ้นแล้วนะครับ สำหรับแฟนๆ เอฟ ซี นะครับ ถ้าชื่นชอบหนังกลางแปลงแล้วก็การนำเสนอช่องเรานะครับ ก็กดติดตามกดแชร์ไว้เลยนะครับ ทางช่องเราก็จะจะทำคลิปนี้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าหนังกลางแปลงในบ้านเราจะไม่มีให้ทำแล้วนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ